นักล่าอาหารอีกคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามีบทบาทเป็นอย่างมากในเรื่อง TORIKO เขานั้นเป็นคนที่รักความสวยรักความงามรวมไปถึงชอบความ perfect เป็นอย่างมากสไตล์การต่อสู้ของเขานั้นจะเป็นการใช้ความสามารถพิเศษของเส้นผมที่มันนั้นนะครับเป็นการต่อสู้และป้องกันตัวอย่างดีเยี่ยมได้อีกด้วยเรียกได้ว่ายังมีความสามารถอีกมากมายหลายอย่างกันเลยแหละครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของหนึ่งในสี่จตุรเทพที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างตัวของซานี่กันครับ เอาละกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของหนึ่งในสี่จตุรเทพนักล่าอาหารอย่างตัวของซานี่กันครับแต่ทางเราเนี่ยก็จะต้องขอเตือนมาอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะจากเรื่อง TORIKO ยอดคนเปิบพิสดารครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อหาในส่วนนี้นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนนะรวมไปถึงหากข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยเอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของซานี่กันก่อนนะซานี่นั้นเป็นชายที่มีอายุนะครับในตอนเริ่มเรื่องอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปี สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับและหนักอยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมเขาเนี่ยเป็นคนกรุ๊ปเลือด เอ บี นะเกิดวันที่ เจ็ด กันยายนครับมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนครับที่มีชื่อว่ารินนั่นเองในวัยเด็กของซานี่และน้องสาวนะเขาเป็นเด็กกำพร้านะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศที่ยากจนรวมไปถึงไร้คนเหลียวแลดูแลเลยล่ะครับจนวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ได้พบโดยอิจิริวและแมนซัมที่ในตอนนั้นอิจิริวนั้นก็เป็นถึงประธานของ ไอ จี โอ กันแล้วและกำลังมาแจกจ่ายอาหารให้กับคนยากไร้นั่นเองอิจิริวนั้นมองเห็นศักยภาพในตัวของซานี่และเพื่อนๆคนอื่นอย่างพวก TORIKO โคโค่และซีบ้าครับนั่นเองนะมันจึงทำให้ตัวของอิจิริวนั้นได้รับพวกเขามาเลี้ยงนะครับรวมไปถึงสอนพวกเขาในวิธีการต่อสู้ต่างๆในฐานะนักล่าอาหารจิตวิญญาณและความรักในวัตถุดิบที่ได้ถูกส่งต่อมาจากอิจิริวนะครับสู่เหล่าลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นเป็นอย่างมากและมันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งแหละครับที่ซานี่นั้นนะครับได้ทำของสำคัญของอิจิริวนั้นพังไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจซานี่นั้นกลัวว่าตัวเองนั้นจะต้องถูกอิจิริวทำโทษแต่ตัวของอิจิริวนั้นก็ไม่ได้ทำโทษซานี่แต่อย่างใดครับแต่เขากลับปลอบซานี่อย่างอ่อนโยนจนทำให้ซานี่ร้องไห้กันเลยทีเดียวเมื่อซานี่ได้โตขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นนักล่าอาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังสวยงามรวมไปถึงเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพนักล่าอาหารที่มีชื่อเสียงใจดีโอบอ้อมอารีตามที่อิจิริวเลี้ยงมานั่นเองครับและนี่นะมันก็เป็นเรื่องราวในอดีตของซานี่ครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูบทบาทของซานี่ในเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับซานี่นั้นปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ สิบ ครับซึ่งเป็นช่วงที่พวก TORIKO นั้นกำลังจะไปออกตามล่าแมมมอสรีกอร์กันนะเขานั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาโดยการยกลูกของแมมมอสรีกอร์ที่มีขนาดใหญ่มากด้วยมือข้างเดียวซึ่งมันนั่นเองนะครับก็ทำให้โคมัตสึนั้นถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวว่าเฮ้ยทำไมซานี่มันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของซานี่นะครับไม่ได้ใช้พละกำลังร่างกายของตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่นะแท้จริงแล้วเนี่ยเขาได้ใช้เส้นผมนะครับที่แข็งแกร่งของเขาช่วยในการยกแมมมอสได้นั่นเองและในตอนนั้นนั่นเองนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่ารินนะคือน้องสาวของซานี่อีกด้วยซานี่นั้นได้ร่วมเดินทางนะครับไปตามหาเนื้ออัญมณีพ พร้อมๆกับพวก TORIKO ครับจนได้เกิดเหตุการณ์ที่พวกเขานั้นได้เจอเข้ากับล็อกรัมและได้โดนล็อกรัมเตะนะครับจนปลิวไปคนละทิศคนละทางกันเลยล่ะซานี่นั้นได้ปลิวไปพร้อมกับตัวของโคมัสึและไปตกอยู่ที่ป่ามัชรูมนะครับที่เต็มไปด้วยเห็ดโคมัสึนั้นได้เอาหมึกส้มออกมาทำให้ตัวของซานี่นั้นกลัวเป็นอย่างมากนะเพราะว่าหน้าตามันค่อนข้างน่าเกลียดครับซึ่งเราก็ต้องขออธิบาย character ของซานี่ก่อนนะว่าตัวของซานี่นั่นเองนะครับชอบความสวยความงามอย่างที่เราบอกรวมไปถึงแม้แต่รสนิยมทางด้านอาหารนะครับถ้าตัวของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าเกลียดน่ากลัวเขาจะแสดงสีหน้าออกมาอย่างชัดเจนกันเลยล่ะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อซานี่นั้นได้เห็นมีดของโคมัสึแล้วตัวของเขานั้นถึงกับชมออกมาเลยแหละครับว่ามันนั้นเป็นมีดที่น่าทึ่งแล้วก็งดงามเป็นอย่างมากจากนั้นเนี่ยซานี่นะครับก็ได้เดินทางไปหาแมมมอสรีกอร์พร้อมๆกับโคมัสึและเขาเนี่ยก็ได้โชว์การใช้เส้นผมนะครับยกตัวเองและโคมัสึให้ลอยบนน้ำนะครับจากการใช้เส้นผมที่แข็งแกร่งของเขาอีกด้วยซานี่นั้นนะครับได้ใช้เส้นผมของเขาสัมผัสถึงสิ่งมีชีวิตในบึงโบราณที่เรียกได้ว่ามีน้อยมากจนเขานั้นสันนิษฐานว่าพวกสมาคมนักล่าอาหารนั้นได้มาถึงที่นี่ก่อนแล้วนั่นเองจากนั้นเนี่ยพวกเขานะครับก็ได้เดินไปเจอต้นขนมนมเนยครับซึ่งซานี่รู้จักมันเป็นอย่างดีนะครับแสดงให้เห็นแหละครับว่าเขานั้นก็รู้จักวัตถุดิบหลากหลายอย่างเช่นกันนะซานี่และโคมัสึนั้นได้มาเจอกับกำแพงลีกอและพวกเขานั้นก็ได้ทำการลอยขึ้นไปโดยใช้เส้นผมของซานี่แต่ทันใดนั้นเองครับแมมมอสรีกอก็ได้ตกลงมาจากกำแพงนั้นและในขณะที่พวกเขานั้นกำลังจะถูกแมมมอสรีกอนั้นหล่นทับอยู่ TORIKO ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ได้ทันครับทีนี้เนี่ยเมื่อซานี่นะครับได้เข้าไปในตัวของแมมมอสรีกอแล้วตัวเขานะครับก็ได้มีบทบาทในการต่อสู้กับหุ่น จี ที Robo ตัวสีฟ้าซานี่โกรธ จี ที Robo ตัวนั้นเป็นอย่างมากครับที่ก่อนหน้านี้นั้นมันได้ฆ่าพวกสัตว์เนี่ยทิ้งๆขว้างๆที่บึงโบราณนั่นเองซานี่ได้ใช้เส้นผมของเขานะครับในการปัดป้องการโจมตีของหุ่น จี ที Robo ได้อย่างง่ายดายพร้อมกับการใช้ท่าพลิกตะหลิวนะครับในการโจมตีเรื่อยๆแต่มันนั้นก็เป็นแผนของหุ่น จี ที Robo แหละครับที่ต้องการจะให้ซานี่นั้นใช้พลังจนหมดและทำการอัดซานี่ต่อไปนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับนี่นั้นมันก็เป็นแผนของซานี่ในการเข้าใกล้หุ่น จี ที Robo เช่นกันครับจากนั้นซานี่ก็ได้ใช้ปีศาจเซลกรูเม่ของเขานะครับจัดการต่อยใส่หุ่น จี ที Robo สีฟ้าจนร่วงไปเลยทีเดียวล่ะครับเมื่อจบเหตุการณ์การต่อสู้นั่นเองซานี่ก็ได้ถูกแมมมอสรีกอนั้นพ่นออกมาทางปากเมื่อออกมาได้แล้วเนี่ยก็เจอเข้ากับโคโค่ครับซานี่นั้นพยายามปิดหน้าตัวเองนะครับที่เต็มไปด้วยบาดแผลไม่ให้โคโค่เห็นนะครับเพราะว่ามันดูไม่สวยงามนั่นเองเมื่อพวก TORIKO นั้นได้เนื้ออัญมณีมาแล้วเนี่ย TORIKO และเนื้ออัญมณีนั้นก็ได้ลอยออกมาจากตัวของแมมมอสรีกอครับซานี่ก็ได้บอกว่าพวกเขานั้นจะเป็นคนรับเองแต่ไม่ใช่รับพวก TORIKO นะครับซานี่กลับไปรับเนื้ออัญมณีและปล่อยให้ TORIKO นั้นตกถึงพื้นไปซะได้นะครับ TORIKO เนี่ยเรียกได้ว่าหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะทีนี้เนี่ยซานี่นะครับก็ได้ใช้สัมผัสเส้นผมของเขาในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับรินนะครับที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยซึ่งเมื่อซานี่นั้นได้กินเนื้ออัญมณีนะครับไปพร้อมกับพวก TORIKO แล้วเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ตัวของซานี่และเส้นผมของเขาเปล่งประกายออกมาเป็นอย่างมากอีกทั้งรสชาติของเนื้ออัญมณีนั้นยังอร่อยมากๆอีกด้วยครับซานี่เนี่ยจึงได้ตัดสินใจบรรจุเนื้ออัญมณี ลงไปในเมนูฟูลคอร์สของเขาทันทีกันเลยล่ะครับเมื่อจบเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยบทบาทของซานี่ก็หายไปยาวๆเลยนะปรากฏตัวอีกครั้งนะครับก็ที่ไลฟ์นะเป็นประเทศแห่งการรักษาครับโดยซานี่นั้นได้มาที่นี่นะครับเพราะต้องการจะมาแช่น้ำบำรุงผิวพรรณของตัวเองซานี่นั้นชื่นชอบเมืองไลฟ์เป็นอย่างมากเลยครับเพราะมันเต็มไปด้วยอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายให้มีความสวยงามนั่นเองทีนี้เนี่ยซานี่และรินนะครับก็พยายามจะไปหาวัตถุดิบที่อร่อยและมีสารอาหารมาเยอะๆเพื่อให้ TORIKO กินและตัวของ TORIKO นั้นจะได้ฟื้นฟูแขนของเขาให้กลับมาใช้งานได้ไวมากขึ้นครับเพราะก่อนหน้านี้แขนของ TORIKO ได้ขาดไปนะจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่โคมัตสึนั้นได้ทำซุปสัตวรรษได้สำเร็จครับซานี่ก็ได้รีบไปหาโคมัตสึทันทีเพื่อที่จะไปยนโฉมซุปสัตวรรษนั่นเองครับแต่เมื่อซานี่เห็นนะครับว่าคนที่กินซุปสัตวรรษเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องมีหน้าฟินจนตลกมากเนี่ยตัวของซานี่ก็เลือกที่จะไม่กินดีกว่าครับเพราะเขานั้นไม่อยากมีหน้าตาที่ตลกแบบนั้นนะนะทีนี้เนี่ยก็หายไปอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นช่วงที่พวก TORIKO นั้นได้สร้างบ้านใหม่ซานี่และคนอื่นๆนั้นก็ไปแสดงความยินดีกับ TORIKO ด้วยครับแต่เมื่อเข้าไปเยี่ยมชมในบ้านแล้วก็เต็มไปด้วยของกินน่าอร่อยซานี่และเพื่อนๆของเขาก็จึงช่วยกันกินบ้านของ TORIKO จนหมดเกลี้ยงกันเลยล่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วง TORIKO นั้นได้มาปรึกษากับซานี่แหละครับเรื่องที่เขานั้นจะไปที่โลกกรูเม่ซึ่งเหตุผลที่ TORIKO นั้นเลือกจะมาปรึกษากับซานี่ก็เป็นเพราะว่าซานี่นั้นเคยไปที่โลกกรูเม่มาแล้วนั่นเองแต่ทุกครั้งที่ซานี่กลับมาจากโลกกรูเม่เขาจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักทุกครั้งครับเพราะที่โลกกรูเม่นั้นมันเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและตัวของซานี่เนี่ยก็แนะนำ TORIKO ถึงเรื่องทางเข้าโลกกรูเม่ไปครับก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งบนเรือสำราญครับที่โคมัตสึนั้นได้นำมีดเดรุอุสออกมาให้ซานี่ดูซานี่นะครับเรียกได้ว่าถึงกับทึ่งกับมีดเล่มนี้เป็นอย่างมากเพราะเพียงแค่เขาเนี่ยเอาเส้นผมของเขานะครับที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากไปสัมผัสกับมีดเส้นผมของเขานั้นก็ขาดในทันทีกันเลยล่ะครับ TORIKO นั้นได้ชักชวนให้ซานี่นั้นไปรับซีบ้าที่ฮันนี่ไพรซันแต่ตัวของซานี่กลับปฏิเสธทันทีแหละครับเพราะเขาไม่อยากเจอกับซีบ้าที่เป็นตัวปัญหานั่นเองหลังจากนั้นแล้วเนี่ยซานี่ก็ได้รับคำแนะนำจากโยซาคุนะครับให้ไปหากูเอมอนที่ทรีเวโลสหรือเส้นทางสามแพร่งนะครับอันเป็นสถานที่เชื่อมต่อระหว่างโลกกรูเม่โดยกูเอมอนนั้นได้ทำหน้าที่ในการกำจัดสัตว์ร้ายจากโลกกรูเม่ที่พยายามเข้ามาในโลกมนุษย์นั่นเองซานี่นั้นได้เรียนรู้การต่อสู้โดยใช้สัญชาตญาณนะครับกับกูเอมอนซึ่งเป็นการฝึกที่ยากลำบากเป็นอย่างมากแต่ด้วยพรสวรรค์ตามธรรมชาติของซานี่นะครับทำให้ตัวของเขานั้นสามารถพัฒนาการฝึกไปได้อย่างรวดเร็วซานี่นั้นได้ต่อสู้กับสัตว์ร้ายจากโลกกรูเม่หลายตัวไม่ว่าจะเป็นเฮอร์คิวลิสดากอนฟลายชาร์กและอื่นๆอีกมากมายครับจนในที่สุดแล้ววันแล้ววันเล่าแหละครับเขาก็ได้บรรลุวิชาการต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณจนสำเร็จหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ซานี่นั้นได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่พวก TORIKO นั้นกำลังจะไปล่าปลากระดี่เรืองแสงครับซานี่ได้เล็งเห็นว่าโคมัตสึนั้นมีฝีมือในการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมเขาจึงได้ชวนโคมัตสึมาเป็นคู่หูของเขาอีกด้วยแล้วนะแต่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับโคมัตสึก็ไม่ได้ตอบตกลงแต่อย่างใดอีกทั้งในตอนนั้นแล้วเนี่ยซานี่ก็ยังแนะนำให้ TORIKO นั้นนะครับได้รู้จักกับควินซึ่งเป็นงูยักษ์สายพันธุ์เดียวกันกับมาเธอร์สเน็กอีกด้วยพวกเขาทั้งสามคนนะครับได้ออกเดินทางไปยังน้ำตกเดสฟลอร์โดยการใช้ควินหรือควินนี่เองนะครับในการเดินทางไป จนเมื่อถึงน้ำตกเดดฟลอร์แล้วเนี่ยตัวของซานี่ก็พยายามอย่างหนักนะครับในการใช้เส้นผมของเขาเพื่อฝ่าแรงกดนะครับจากน้ำที่มาจากน้ำตกนะครับที่มีอย่างมากมายมหาศาลเป็นอย่างมาก นอกจากจะเจอกับน้ำแล้วพวกเขาเนี่ยก็ยังต้องเจอกับก้อนหินยักษ์ที่ร่วงลงมาใส่พวกเขาอีกด้วย แต่ด้วยความแข็งแกร่งของซานี่และ TORIKO นะครับที่มันมากขึ้น มันก็ทำให้พวกเขานั้นสามารถเข้าไปยังถ้ำหลังน้ำตกได้ด้วยสภาพที่อิดโรยเป็นอย่างมากนะ เมื่อโคมัสึได้ปลากระดีเรืองแสงมาแล้วเขาก็ทอดปลากระดีเรืองแสงนะครับพร้อมกับโรยผงเมลลงไปซานี่นะไม่ได้กินเข้าไปแล้วก็ทำให้ผมของเขานั้นสยายออกและเรืองแสงอย่างงดงามเป็นอย่างมาก และแน่นอนแหละครับว่ามันนั้นเป็นการเสริมให้เซลล์กรูเม่ของเขานะแข็งแกร่งขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะเป็นในช่วงที่อิจิริวนั้นได้มอบหมายว่าเขานั้นจับมาดามฟิตกันครับ ซึ่งซานี่นั้นก็ได้ใช้เส้นผมของเขาในการตกปลามาดามฟิต แต่เขานั้นก็ต้องตกใจแหละครับเมื่อตัวเองนั้นตกได้แค่ปลาที่มันมีหน้าตาน่าเกลียดซะทุกรอบเลยนะพี่ซานี่ของเรายิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็จบลงด้วยการที่โคมัสึนั้นเป็นคนตกมาดามฟิตได้ด้วยโชคแห่งอาหารของเขาครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พวก TORIKO นะครับไปล่าสาลี่สเปซกันซานี่นั้นก็ได้กินสาลี่สเปซที่ TORIKO นั้นนะครับได้เก็บมาให้เขาอีกด้วยครับ ซึ่งมันนั้นก็มีความซ่ารวมไปถึงความสดชื่นในตัวนะ ต่อมานั้นก็จะเป็นช่วงของอีเวนต์ต้นน้ำค้างหวานครับ ซึ่งโคมัสึนั้นจะต้องไปปรุงต้นน้ำค้างหวาน ส่วนพวกซานี่นั้นก็ต้องทำหน้าที่ในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายเลยครับเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ร้ายนะเข้ามาทำร้ายโคมัสึนั่นเอง จนเมื่อโคมัสึนั้นได้ทำการตกแต่งต้นน้ำค้างหวานเสร็จแล้ว พวกซานี่นั่นเองนะครับก็ได้มีบทบาทในการนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆที่ยากไร้เพื่อเป็นของขวัญวันคริสต์มาสครับทำให้ซานี่นั้นมีความสุขเป็นอย่างมากเพราะเมื่อก่อนนั่นเองครับตัวของเขานั้นก็เคยเป็นเด็กที่ไม่เคยมีอะไรเหมือนกัน อีกทั้งในตอนนั้นหิมะก็ได้ตกลงมาเป็นพุดดิ้งครับทำให้ทุกคนนั้นดีใจเป็นอย่างมากอีกด้วยเรื่อยๆมาเลยนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พวกจตุอสูรหรือสี่อสูรนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับซานี่นะก็ได้มีบทบาทในการต่อสู้กับออกโตปุสคองนะซึ่งมีระดับความยากอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด การต่อสู้นั้นเรียกได้ว่ายากลำบากเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าเขานั้นต้องเจอกับสัตว์ร้ายที่มีระดับความยากเกิน หนึ่งร้อย ขึ้นไป แต่ด้วยการที่เขานั้นฝึกฝนมาอย่างหนักของซานี่นะครับมันก็ทำให้เขานั้นสามารถควบคุมเส้นประสาทของออกโตปุสคองได้จากภายในนะจนทำให้เขานั้นสามารถเอาชนะมาได้ครับแต่มันนั้นก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่ามันนั้นก็ดันเป็นรวมร่างกับจตุรอสูรตัวอื่นๆจนกลายเป็นสัตว์อสูรสีเขียวขนาดมหึมาซานี่นั้นได้ร่วมมือกับเพื่อนๆของเขาในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายตัวนั้น จนทำให้ทุกคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมาก แต่ในตอนที่พวกเขานั้นกำลังจะสิ้นหวังนั่นเองเขาก็ได้ใช้การประสานโจมตี โดยการก่อร่างสร้างก้อนความอยากอาหารนะครับออกมาปล่อยใส่สัตว์ร้ายตัวนั้น และมันนั้นก็ถูกความอยากอาหารกินไปจนหมด ก็เป็นฝ่ายสีจตุรเทพนี่แหละครับที่ได้รับชัยชนะไปในที่สุดครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงนะครับในการแข่งขันเทศกาลอาหารนะซานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้เข้าไปดูการแข่งขันการทำอาหาร และคอยเชียร์ตัวของโคมัสึจากการแข่ง Gourmet Service อีกครับจนเมื่อสมาคมนักล่าอาหารนั้นได้เข้ามาป่วนการแข่งขันสตาร์จุนนั้นนะครับได้เข้ามาจับตัวของโคมัสึซานี่ได้ใช้ความสามารถเส้นผมของเขามัดตัวสตาร์จุนไว้แต่มันก็กลับถูกสตาร์จุนนั้นใช้ไฟเผาไปได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นซานี่ก็ได้ทำการต่อสู้กับพวกลูกกระจอกของสมาคมนักล่าอาหารเรื่อยๆแหละครับจนในที่สุดแล้วเขาก็ได้เจอเข้ากับคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเขานั่นก็คือทอมมี่รอตแหละครับเรียกได้ว่าเคมีของทั้งสองคนนี้ต่อสู้กันน่าจะดีกันเลยทีเดียว การต่อสู้นั้นเรียกได้ว่าดูเดือดสูสีเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าแมลงของทอมมี่รอตนั้นร้ายกาจไม่เบาครับจนทอมมี่รอตนั้นได้นำใจแอนพาราไซส์ออกมาต่อสู้เลยครับซึ่งมันนั้นสามารถตัดเส้นผมของซานี่ให้ขาดได้โดยผมที่ขาดไปนั้นนะครับมันก็สร้างความเจ็บปวดพอๆกับการถูกถอนฟันให้กับซานี่กันเลยทีเดียวมันจึงทำให้ซานี่นั้นเจ็บปวดถึงขั้นสุดกันเลยทีเดียวล่ะครับซานี่นั้นได้งัดไม้เด็ดของเขาออกมาใช้ในการต่อสู้นั่นคือ ความสามารถอย่างซาตานแฮครับที่ผมของซานี่นั้นจะกลายเป็นสีเหลืองทองเขานั้นได้ใช้ท่านี้ในการจัดการกับพวกแมลงของทอมมี่รอตแต่ด้วยความแข็งแกร่งของทอมมี่รอตนะครับที่เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาแล้วบวกกับการที่ซานี่นั้นจะต้องแบกรับเส้นประสาทจากท่าซาตานแฮนั้นมันก็ทำให้ซานี่นั้นโดนทอมมี่รอตอัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยซานี่ก็ได้ใช้ซาตานแฮอีกครั้งจนตัวของทอมมี่รอตนั้นนะครับถูกเส้นผมของซานี่กินจนหมดกันเลยทีเดียวล่ะครับหลังจากนั้นซานี่ก็ได้มีบทบาทอีกครั้งในการร่วมมือกับเพื่อนๆของเขาในการต่อสู้กับโจอาพวกเขานั้นได้ร่วมมือในการใช้ท่าประสานกันเหมือนกับตอนที่ต่อสู้กับจตุอสูรอีกครั้งหนึ่งใส่โจอาแหละครับแต่มันนั้นก็ไม่สำเร็จนะพวกสี่จตุรเทพนั้นได้ถูกโจอาจัดการไปได้อย่างง่ายดายท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ก็จบลงด้วยการที่ TORIKO นั้นจุติในร่างใหม่แล้วก็ซัดโจอาไปได้ครับเมื่อจัดการกับโจอาได้แล้วเนี่ยซานี่ก็ได้ใช้ความสามารถของเขาในการป้องกันดาวตกของมิโดระที่ตกมายังโลกอีกด้วยก็เป็นอันจบบทบาทของซานี่ในอนิเมะกันแล้วล่ะครับ ต่อมานั้นเรามาดูบทบาทของซานี่ในมังงะกันบ้างครับซานี่นั้นได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งในตอนที่เขานั้นได้เข้ามาทักทายพวก TORIKO และโคมัตสึนะครับที่กลับมาจากโลกกรูเม่และตัวของซานี่นั้นก็เรียกได้ว่าแสดงความไม่พอใจอยู่เล็กๆน้อยๆเลยครับที่ TORIKO นั้นบอกว่าจะแต่งงานกับรินนั่นเองทีนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พวกเขานะครับจะต้องใช้ฟูลคอร์สของอิจิริวนะครับในการฟื้นฟูโลกมนุษย์ซึ่งพวกเขานั้นเองก็ทำได้สำเร็จโดยการให้กำเนิดบิลเลียนเบิร์ดขึ้นมาจนได้นั่นเองนะครับจนมันนั้นได้ขยายพันธุ์ฟื้นฟูอาหารให้กับโลกนี้ได้สำเร็จทีนี้เนี่ยซานี่ก็ได้เดินทางไปยังโลกกรูเม่เพื่อตามล่าหาฟูลคอร์สของอาเซียร่วมกับคนอื่นๆซึ่งสิ่งแรกที่พวกเขานั้นจะต้องไปตามหานั่นก็คือแอร์นั่นเองครับพวกเขานั้นได้แยกทางกันออกไปเพื่อตามล่าแอร์เป็นสี่ทีมนะซานี่นั้นเป็นทีมที่สองเขานั้นได้จับคู่กับนอสนะครับในการเดินทางไปตามล่าแอร์โดยการใช้เส้นทางที่ราบลังผึ้งครับซึ่งเต็มไปด้วยฝนเลเซอร์อันตรายเป็นอย่างมากแต่ท้ายที่สุดแล้วซานี่ก็ผ่านไปได้นะครับจนมาถึงเนินฝนเฉื่อยพร้อมกับการที่ซานี่นั้นได้ช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาในการปรุงแอร์โดยซานี่นั้นได้ใช้เส้นผมของเขานะครับในการล็อกผลแอร์เอาไว้ไม่ให้แตกออกจนท้ายที่สุดแล้วโคมัตสึนั้นก็สามารถทำการปรุงผลแอร์ได้สำเร็จจากนั้นพวกเขานั้นก็ได้เฉลิมฉลองโดยการกินผลแอร์กันอย่างสนุกสนานแต่ทันใดนั้นเองครับโคมัตสึนั้นก็กลับถูกเทปเปเข้าเล่นงานครับซานี่เนี่ยก็ได้ใช้ขวดน้ำยารักษาเพื่อรักษาให้กับโคมัตสึครับแต่ก็โดนเทปเปนั้นทำลายจนหมดสิ้นอีกทั้งคนในงานเลี้ยงนั้นก็ยังโดนควันพิษของงูปีศาจจนทำให้หมดสติกันไปหมดซานี่นั้นได้ใช้เส้นผมของเขานะครับทำให้เกิดลมเลยครับและพัดควันพิษเหล่านั้นออกไปให้ปลิวอีกด้วยจนเหตุการณ์นั้นได้จบลงด้วยการที่ TORIKO นั้นได้ต่อสู้กับเทปเปจนเทปเปนั้นหนีไปครับจากนั้นเพื่อช่วยเหลือชีวิตของโคมัตสึพวกสี่จตุรเทพนั้นจึงต้องเดินทางไปยัง area ที่เจ็ดเพื่อตามล่าหาแพรครับเมื่อมาถึง area ที่เจ็ดแล้วเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้เดินทางไปยังภูเขาร้อยจีซึ่งเป็นที่อยู่ของแบมมิน่าครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะเพราะจู่ๆนั้นแบมมิน่าก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาและพวกเขานั้นก็ตกใจถึงขีดสุดแหละครับเมื่อ TORIKO นั้นได้ยิงเลเซอร์ตรวจจับความยากไปที่แบมมิน่า ซึ่งก็โชว์ไปที่ หกพัน กันเลยทีเดียวนะซานี่ไม่เชื่อสายตาตัวเองแหละครับเขาจึงกระพริบตาแต่ในเสี้ยววินาทีที่เขากำลังกระพริบตานั่นเองนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเมื่อซานี่นั้นได้ลืมตาขึ้นมาเขาก็เจอเข้ากับเศษชิ้นส่วนของอวัยวะเพื่อนของเขานั้นลอยไปตามอากาศเพราะถูกแบมมิน่านั้นโจมตีใส่นั่นเองครับเมื่อซานี่นั้นหันไปมองอีกครั้งอวัยวะเหล่านั้นก็คือหุ่นพิษที่โคโค่นั้นได้สร้างขึ้นได้ทันก่อนที่จะถูกโจมตีนั่นเองซึ่งโคโค่นะครับได้บอกว่าเขานั้นเห็นรางมรณะของทุกคนจึงได้สร้างหุ่นพิษเตรียมไว้ครับพวกสี่จตุรเทพนั้นนะครับก็ได้ไปทำการฝึกเอ็นบูนะครับซึ่งเป็นการฝึกที่ยากลำบากเป็นอย่างมากครับท้ายที่สุดพวกเขาก็ฝึกได้สำเร็จแล้วมาหาแบมมิน่าอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้พวกเขานั้นนะครับได้เต้นกับแบมมิน่าอย่างถูกต้องและ TORIKO นั้นก็กัดเข้าไปที่ปากของแบมมิน่านะครับซึ่งทำให้แบมมิน่านั้นคิดว่า TORIKO จูบมันมันจะมีความสุขและผลแพ้ที่อัณฑะของมันนั้นก็ได้ร่วงลงมาแล้วครับจนทำให้พวกเขานั้นสามารถเก็บเกี่ยวผลแพ้ได้สำเร็จทีนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้นำแพนะครับไปช่วยชีวิตโคมัสึทันทีจนโคมัสึนั้นได้ฟื้นคืนขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ทำการปรุงผลแพรนะฮะเมื่อซานีนั้นกินแพรเข้าไปแล้วก็ทำให้ซานีนั้นกลายเป็นผู้หญิงทันทีครับแต่เมื่อกินอีกครั้งเขาก็กลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะซึ่งแทบจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมจากนั้นพวกเขานะครับก็ได้แบ่งกลุ่มกันออกไปเพื่อตามล่าหาเมนู full course อื่นๆของอาคาเซียซานี่นั้นได้จับคู่กับไลท์แบเลอร์นะครับในการไปยัง area ที่สี่เพื่อตามล่าหาเอิร์ธแหละครับซึ่งเป็นเมนูของหวานในเมนู full course ของอาคาเซียซึ่งเราก็จะขอสรุปเลยละครับว่าท้ายที่สุดแล้วซานี่นะก็ได้กินเมนู full course ของอาคาเซียทั้งหมดและในตอนที่อาคาเซียปรากฏตัวออกมานั้นซานี่และพวกสี่จตุรเทพนะก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับอาคาเซียด้วยพลังที่เกินจินตนาการของอาคาเซียนั่นเองครับทำให้พวกเขานั้นพ่ายแพ้ไปอย่างรวดเร็วและหลังจากนั้นบทบาทของซานี่นั้นก็ได้หายยาวกันเลยล่ะครับจนเมื่อ TORIKO นั้นสามารถจัดการกับอาคาเซียลงไปได้แล้วซานี่ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในงานแต่งของ TORIKO และลินเขานั้นได้กินเมนู full course ของ TORIKO จนหมดนะครับก็เป็นอันจบบทบาทของซานี่ในมังงะกันแล้วล่ะครับ
今のお前じゃ足手まといかしヘアスピット。
ต่อมานั้นเรามาดูเมนู full course ของซานี่กันก่อนเลยนะครับก็ต้องขอบอกเลยครับว่าเมนู full course ของซานี่นั้นเต็มไปด้วยอาหารที่บำรุงร่างกายที่ทำให้ดูเปล่งปลั่งและสวยงามเป็นอย่างมากนับได้ว่าเป็นเมนู full course นะครับที่ใครๆต้องอยากกินโดยเฉพาะสาวๆในสมัยนี้นะมาดูออเดอร์จานแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือ Beautiful Skin Caviar ครับระดับความยากอยู่ที่ สามสิบ มีลักษณะเป็นไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผิวสวยเปล่งปลั่งชุ่มฉ่ำเป็นอย่างมากต่อมาน่าจะเป็นจานซุปบ้างอย่าง Chalice Lobster Soup ครับระดับความยากอยู่ที่ สิบเก้า เมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผิวนั้นดูอ่อนเยาว์อมชมพูเหมือนกับผิวเด็กครับเมนูถัดไปจะเป็นจานปลาอย่าง Skin Whitening Tuna มีระดับความยากอยู่ที่ ยี่สิบห้า ครับเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผิวนั้นดูขาวขึ้นเปล่งประกายครับเมนูต่อไปก็จะเป็นจานเนื้ออย่าง Perfect Beautiful Castle ครับมีระดับความยากอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อกินเข้าไปจะทำให้ผิวนั้นสวยงามขึ้นราวกับใช้เครื่องสำอางแบบสำเร็จรูปแบบฟูโต๊ะกันเลยทีเดียวต่อมานั้นก็จะเป็นจานหลักอย่างเนื้ออัญมณีครับมีระดับความยากอยู่ที่ สี่สิบแปด นะเนื้ออัญมณีนั้นนะครับเป็นเนื้อชั้นยอดที่หาได้ยากมากมันนั้นอยู่ในตัวของแมมมอสรีกอร์ที่ตัวโตเต็มวัยเท่านั้นเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวของผู้กินนั้นเปล่งประกายมีออร่าอย่างน่าทึ่งเมนูถัดไปจะเป็นจานสลัดนะครับอย่างโมจิ Skin Bean Sprout ระดับความยากอยู่ที่ สิบห้า ครับมันนั้นจะมีลักษณะเป็นถั่วงอกที่น่ากินนะนะเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวนั้นเรียบเนียนไร้รอยขรุขระที่เกิดจากสิวหรือรอยแผลเป็นทั้งหมดมาดูกันที่จานของหวานนะครับอย่างตัวของเอิร์ธระดับความยากอยู่ที่ หกพั พันหนึ่งร้อย มันนั้นนะครับเป็นของหวานที่งดงามครับมีความพิเศษที่ว่ากันว่าหวานจนไม่มีอะไรเทียบได้อีกทั้งยังให้พลังงานรวมไปถึงสารอาหารมากมายอีกด้วยและเมนูสุดท้ายนะครับ Chalice Dragon Scale Shake นะครับมีระดับความยากอยู่ที่ สามสิบห้า มันนั้นเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ทำจากเกล็ดของมังกรชาลิสนะครับเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายเปล่งปลั่งสวยงามราวกับใช้เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์มาเช่นกันครับต่อมา
持ち肌もやしドリンクカリスドラゴンの鱗酒。
ต่อมาเรามาดูความสามารถของซานี่กันบ้างนะด้วยความที่ซานี่นั่นเองนะครับเป็นถึงหนึ่งในสี่จตุรเทพนั่นเองนะครับก็น่าจะพอการันตีความแข็งแกร่งในฐานะนักล่าอาหารที่มีชื่อเสียงแล้วล่ะครับโดยส่วนใหญ่แล้วซานี่จะใช้เส้นผมของเขาในการต่อสู้และสัมผัสกับสิ่งรอบตัวเส้นผมของซานี่นั้นจะมีขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนครับเส้นผมของเขาเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมันนั้นสามารถขยายได้ไกลถึงเจ็ดร้อยเมตรจากตัวของโคนผมจากซานี่นะรวมถึงมันนั้นสามารถต้านแรงดึงได้ถึงสามร้อยกิโลกรัมกันเลยทีเดียวซึ่งTORIKOนั้นบอกว่าตัวของเขานั้นไม่สามารถดึงเส้นผมของซานี่ได้อีกทั้งเส้นผมของเขานั้นก็ยังมีความสามารถโดยแบ่งตามสีสีฟ้านั้นใช้วัดอุณหภูมิความเย็นได้สีชมพูใช้วัดความร้อนสีเขียวใช้ในการสัมผัสกับแรงต้านได้สีขาวนั้นจะรับรู้ความเจ็บปวดได้ครับส่วนสีทองนั้นเรียกได้ว่าซาตาน hair ซาตาน hair ของซานี่นั้นจะเต็มไปด้วยความอยากอาหารที่พร้อมจะกินทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสัมผัสของปีศาจนะแค่เพียงเส้นผมเส้นเดียวนั้นก็สามารถกลืนกินดาวเคราะห์ได้เลยล่ะครับอันนี้จากที่เล่ามา นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวของซานี่นั้นก็ยังใช้เส้นผมของเขาในการสัมผัสรวมถึงสำรวจสิ่งรอบตัวของเขาได้ไกลถึงสามร้อยเมตรกันเลยสัมผัสของเขานั้นละเอียดอ่อนมากครับจนเขานั้นสามารถรับรู้รายละเอียดและคาดเดาสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำและเขานั้นก็ยังใช้มันเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้อีกด้วยซานี่นั้นมีความสามารถในการใช้สัญชาตญาณนะครับในการควบคุมเส้นผมการควบคุมเส้นผมของซานี่นั้นมักจะใช้พลังงานจำนวนมากแต่เมื่อได้เรียนรู้วิชาการต่อสู้แบบใช้สัญชาตญาณแล้วเนี่ยก็ทำให้ซานี่นั้นลดการใช้พลังงานลงไปได้เป็นจำนวนมากอีกทั้งยังทำให้เขานั้นสามารถควบคุมเส้นผมได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้เขานั้นเองนะครับก็ยังมีวิชาธรรมเนียมอาหารซึ่งเมื่อสำเร็จวิชาธรรมเนียมอาหารมาแล้วก็ทำให้เขานั้นสามารถต่อสู้ได้นานยิ่งขึ้นอีกด้วยครับในตัวของซานี่นั้นมีปีศาจเซลกรูเม่นะครับที่เป็นเส้นผมสีขาวมันนั้นได้ปรากฏตัวให้เราเห็นในครั้งแรกตอนที่เขานั้นใช้ในการข่มขู่ใส่ จี ที Robo ซึ่งเขานั้นไม่อยากจะใช้การข่มขู่นะครับเพราะว่ามันนั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดูน่าเกลียดนะปีศาจเซลกรูเม่ของซานี่นั้นเคยดูดกลืนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆมาแล้วด้วยการใช้เส้นผมอย่างลึกลงไปยังแกนของดาวเคราะห์แล้วดูดสารอาหารมาจนหมดและเปลี่ยนดาวเคราะห์เรื่อยๆมานับว่าเป็นปีศาจกรูเม่นะครับที่น่ากลัวเป็นอย่างมากต่อมานั้นเราจะมาดูท่าที่ซานี่ใช้ในเนื้อเรื่องกันบ้างท่าแรกก็จะเป็นท่าพลิกตะหลิวแหละครับเป็นการที่ซานี่นั้นใช้สะท้อนการโจมตีของศัตรูหรือคู่ต่อสู้ไปได้ด้วยการสะบัดเส้นผมออกไปครับซุปเปอร์พลิกตะหลิวคูณสองเป็นการที่ซานี่นั้นจะใช้เส้นผมของเขาสะท้อนการโจมตีของคู่ต่อสู้และเพิ่มความรุนแรงกลับไปถึงสองเท่าตัวท่าต่อไป Straight Hair Punch เป็นการที่ซานี่นั้นจะเรียกปีศาจเซลกรูเม่ของเขาออกมาแล้วต่อยไปที่ศัตรูอย่างรุนแรงท่าถัดไป Hair Cutter เป็นการที่ซานี่นั้นจะใช้เส้นผมของเขาในการตัดหรือเจาะสิ่งต่างๆได้มาต่อกันเลยที่ Super Hair Shot ครับเป็นการที่ซานี่นั้นจะเรียกปีศาจเซลกรูเม่ของเขาออกมาทำการชกและเพิ่มความแรงด้วยท่าพลิกตะหลิวก่อนที่จะต่อยใส่ศัตรูอย่างรุนแรงท่าถัดมา Hair Split เป็นการที่ทำให้ผมของเขานะแข็งแกร่งและแหลมเหมือนกับหนามนะเพื่อใช้ในการทิ่มแทงศัตรูได้อีกด้วย Hair Lock เป็นการที่ซานี่นั้นจะใช้ผมของตัวเองนะครับที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยากเนี่ยทำการรัดศัตรูอย่างรุนแรงทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ไปไหนนะครับรวมไปถึงทำการบีบอัดศัตรูได้อีกด้วยส่วนท่า Hair Net นะครับจะเป็นการที่ซานี่นั้นสร้างตะข่ายออกมาจากเส้นผมของเขานะครับเพื่อช่วยในการป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้หรือใช้ต้านแรงดันที่มีน้ำหนักมหาศาลได้ท่าถัดไปครับ Hair Wreath เป็นการที่ซานี่นั้นจะใช้เส้นผมของเขาเบี่ยงเบนการโจมตีของคู่ต่อสู้ไปในทิศทางอื่นได้ Hair Marinade นะครับก็จะเป็นการที่ซานี่นั้นใช้เส้นผมของเขาแทรกเข้าไปในร่างกายของศัตรูและควบคุมเส้นประสาทของศัตรูได้อีกด้วยครับมาต่อกันที่ Hair Tornado นะเป็นการที่ซานี่นั้นจะหมุนผมของเขานะครับเป็นวงกลมแล้วเหวี่ยงออกไปจนเกิดเป็นพายุหมุนนะครับป้องกันการโจมตีได้ Hair Operation เป็นการที่ซานี่นั้นจะทำการผ่าตัดเบื้องต้นหรือเย็บแผลกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วย Surface Traction จะเป็นการที่ซานี่นั้นใช้เส้นผมของตัวเองนะครับจุ่มลงไปในน้ำเพื่อพยุงตัวของเขาให้ลอยเหนือพื้นน้ำได้ Fishnet เป็นการที่ซานี่นั้นจะสามารถใช้เส้นผมของเขาในการตกปลาได้ครับ Hair Raft ซานี่จะใช้ผมของเขาสร้างแพเล็กๆเพื่อให้เพื่อนของเขานั้นลอยไปบนน้ำได้พร้อมๆกัน Hair Wing ซานี่จะใช้ผมของเขานะครับในการสร้างเป็นปีกเพื่อสร้างกระแสลมพัดควันออกไปครับ Hair Dome เป็นการที่จะทำให้ผมของเขานั้นนะครับรวมตัวกันเป็นวงกลมขนาดใหญ่เพื่อป้องกันการโจมตีในหลายๆทิศได้แล้วทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถคร่าวๆของซานี่และน่าจะทั้งหมดแล้วนะที่ทางเรานั้นพอจะรวบรวมมานะครับ
お前はもうすぐ自由に。
มาต่อกันเลยนะครับกับเรื่องความสัมพันธ์ของซานี่กับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องคนแรกเลยก็คงจะเป็นรินครับรินนั้นเป็นน้องสาวของซานี่ที่ทั้งคู่นั้นมักจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะมักจะทะเลาะกันให้เราเห็นอยู่บ่อยๆแหละครับเพราะว่าตัวของรินนั้นก็ออกจะห้าวเป้งกันอยู่สักนิดนึงส่วนซานี่นั้นก็จะค่อนข้างละเมียดละไมแหละครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วซานี่ก็เป็นห่วงน้องสาวเพียงคนเดียวของเขาเป็นอย่างมากอีกทั้งตัวของเขานะก็มักจะปกป้องและเห็นความปลอดภัยของรินมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ค่อยลงรอยกับรินสักเท่าไหร่นะที่ได้แต่งงานกับ TORIKO แต่อย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยเขาก็ยินดีกับน้องสาวที่ได้สมหวังในความรักครับคนถัดไปก็น่าจะเป็นตัวของอิจิริวนี่แหละที่ซานี่นั้นเรียกได้ว่าเคารพอิจิริวในฐานะอาจารย์ที่คอยฝึกการต่อสู้กับเขาในวัยเด็กรวมไปถึงอิจิริวนั้นนะครับยังได้ปลูกฝังการเห็นคุณค่าของอาหารที่จะไม่ฆ่าสัตว์ทิ้งขว้างเหมือนกับพวกนีโออีกด้วยจากเหตุการณ์ในวัยเด็กที่ซานี่นั้นได้ทำของสำคัญของอิจิริวแตกไปนั่นเองแต่อิจิริวนั้นก็กลับไม่โกรธแหละครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งของนั่นก็คือตัวของซานี่นั่นเองครับและซานี่นั้นก็ยังถือว่าอิจิริวนั้นเป็นพ่อบุญธรรมของเขาอีกด้วยคนถัดไปก็จะเป็นโคมัตสึที่ช่วงแรกๆนั้นซานี่นะก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบโคมัตสึเพราะโคมัตสึนั้นดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ครับตัวก็เล็กนะแต่เมื่อเขานั้นได้เห็นฝีมือการทำอาหารของโคมัตสึนั้นที่แพรวๆออกมาเป็นอย่างมากมันก็ทำให้ความคิดของเขานั้นเปลี่ยนไปนะครับจนถึงขั้นชวนโคมัตสึออกมาเป็นคู่หูของเขากันเลยทีเดียวและเขานั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มักจะคอยปกป้องโคมัตสึทุกครั้ง ที่มีโอกาสอีกด้วยมาต่อกันที่พวกสี่จตุรเทพแหละครับที่พวกเขานั้นเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของอิจิริวเหมือนกันและเติบโตกันขึ้นมาด้วยกันครับซานี่นะค่อนข้างจะสนิทกับทุกคนเป็นอย่างมากนะและมักจะให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนๆของเขาในการต่อสู้อย่างเสมอแม้ว่าซานี่นั้นมักจะโต้เถียงกับ TORIKO บ้างเป็นครั้งคราวแต่ว่าเขานะก็ไม่มีข้อบาดหมางอะไรกันนะครับอย่างตอนที่เขานั้นทะเลาะกับ TORIKO ในการตัดสินว่าใครนั้นจะเอาเนื้ออัญมณีมาอยู่ในเมนูฟูลคอร์สของตัวเองนั่นเองอีกทั้งตัวของซานี่นั้นหากหลีกเลี่ยงได้เนี่ยเขาก็มักจะไม่ยุ่งกับซีบ้านะเพราะซีบ้านั้นป่าเถื่อนและมักจะสร้างปัญหานั่นเองกับคนรักสวยรักงามอย่างซานี่นั้นเขาจึงไม่อยากยุ่งกับซีบ้าสักเท่าไหร่กับโคโค่แล้วเนี่ยซานี่ก็ไม่ได้แสดงออกนะว่ารังเกียจพิษของโคโค่ครับเพียงแค่ว่าเขาบอกว่าไม่ชอบการสัมผัสพิษของโคโค่เท่านั้นเองเรื่องความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องของซานี่นั้นก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละล่ะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องลับๆของซานี่กันบ้างครับจากการสำรวจคะแนนความนิยมนะครับในเรื่อง TORIKO นั่นเองตัวของซานี่นะครับได้อยู่ในอันดับที่หกครับข้อที่สองซานี่นั้นเป็นคนแรกนะครับในกลุ่มสี่จตุรเทพที่ได้ตามหาเมนูฟูลคอร์สของตัวเองได้ครบนั่นเองข้อที่สามจากโพลการสำรวจพิเศษที่จัดขึ้นนะครับในเล่มที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ได้เปิดผลโหวตนะครับระหว่างนักล่าอาหารและเชฟที่ชื่นชอบซานี่นั้นได้ถูกจับคู่กับเชฟโคปุริโกะนะครับจนคว้าคะแนนอันดับหนึ่งมาเพราะทั้งคู่นั้นก็ต่างสุดขั้วเช่นกันโดยซานี่นั้นชอบสิ่งสวยงามส่วนโคปุริโกะนั้นนะครับก็เป็นเชฟที่ชื่นชอบวัตถุดิบที่แปลกประหลาดเช่นกันครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของหนึ่งในสี่จตุรเทพอย่างซานี่ที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมนะครับเรียกได้ว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะไปซ้ำกับสี่จตุรเทพท่านอื่นๆนะครับเพราะว่าตัวของพวกเขานั้นมีบทบาทร่วมกันค่อนข้างเยอะนะแต่ก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันครับถ้าเกิดข้อมูลที่ทางเราเนี่ยได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยรวมไปถึงเพื่อนๆนะครับสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนที่เรานั้นตกหล่นลงไปหรือผิดพลาดด้วยนะครับเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นนะครับจะขอขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาวันนี้นะหมดเวลาของพวกเราลงแล้วล่ะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ